เก่งมาก มองข้างหน้าด้วย อ๋อ รองเท้าหลุด รองเท้าหลุด เก่ง นู่มองข้างหน้า มองข้างหน้า เก่งมากเลยลูก เก่งแล้วครับ เก่งแล้วครับ อ่ะ ทางนู้น ทางนู้น ไปไหม ล้อมันติดลูก เก่งครับ โอ้ย ล้อติด <laughs> เอาไป มองข้างหน้าเร็ว มองข้างหน้า เก่งมากลูก เก่งมากครับ เก่งมากเลย เก่งมากเลยครับ เก่งแล้วลูก เก่งแล้วครับ เอาน้องเอาหัวออกมา เอาหัวออกมา มาหาแม่ ไม่ต้องร้อง น้องเป็นผู้ชาย อ่ะ เอาหัวออกมา เอา ปั่นเร็วๆ มาหาแม่เร็ว ปั่นมาหาแม่ นี่ดูแม่ด้วย <laughs> เก่งแล้วลูก เก่งแล้วครับ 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 เก่งมาก นี่มาทางนี้ ทางนี้ เลี้ยวหัวมาหาแม่ เออ เก่ง น้องบาสเก่งมากเลย อ่ะ เลี้ยวมาทางนี้ ดูแม่แล้วก็เลี้ยว ช้าๆ ช้าๆ ไม่ต้องรีบ ช้าๆ ไม่ต้องรีบ ช้าๆ ไม่ต้องรีบ เก่งมาก เร็ว อีกนิดเดียว อีกนิดเดียว ทางนี้ ทางนี้ ทางนี้นะ ทางนั้นไม่ไปนะ ทางนั้นไม่ไปนะ แม่กลับนะ